สวัสดีค่ะ มาเจอกับลินนะคะ วันนี้นะคะลินนะคะมาแบ่งปันให้สำหรับคนที่นะคะ อยากอัปเดตนะคะ Facebook นะคะเขานะคะให้อัปเดตภายในวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้นะคะ Facebook คุณอาจจะถูกล็อกได้นะคะทุกคนอ้าวอลินนะคะมาแบ่งปันให้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกับลิได้จ้า เขาจะมีให้ยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็นะคะจะ เดี๋ยวนะคะลิปิดเสียงเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะโอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ นี่ค่ะ เปิดใช้ Facebook นะคะ Protect นะคะก่อนวันที่ 12 พฤศจิกาหากไม่ดำเนินการคุณจะถูกล็อกนะคะ ไม่ให้เข้าบัญชี Facebook นะคะโอเคนะคะ คนไหนที่เข้ามานะคะ ทักทายกับลิศได้จ้า เดี๋ยวลิศขอเช็คเสียงก่อนนะจ้า เสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกับลิศได้จ้า วันนี้นะคะมาแบ่งปันให้ลองไปหัดทำดูนะคะ ลองไปทำดูเผื่อที่ว่านะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ แล้วไม่สามารถเข้าเฟซตัวเองได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ที่หาช่องตัวเองไม่เจอ <laughs>
สั่งของกินของใช้ผ่านช็อปจากฟู้ดแพนด้าสะดวกครบครัน
ต่อมานะคะ เรามาดูหน้าหลักกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้คุณนะคะเข้าไปนะคะ <coughs> ตรงนี้นะคะเดี๋ยวอลิสให้ดูนะคะ Facebook นะคุมเข้มมากเลยนะทุกคน คุมเข้มเพราะอะไร เพราะว่านะคะเขาอยากให้ยืนยันตัวตนนะคะ ไม่งั้นนะคะ อาจจะทำให้นะคะ Facebook ของเรานะคะโดนบล็อกนะคะ โดนล็อกนะคะ แล้วนะคะไม่สามารถเข้าใช้ Facebook ได้นะคะอ้าว มันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่นะคะให้เราเข้าไปทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณเข้าไปนะคะ Facebook นะคะของตัวเองนะคะ แล้วนะคะตัวนี้นะคะเข้าไปตรงจุด3ขีดนะคะ3ขีดตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เข้า3ขีดตรงนี้แล้วก็นะคะให้เราเข้าไปตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะจ๊ะ เข้าไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ อ้าวพอเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาหน้านี้นะจ๊ะ ตั้งค่าเข้าไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเสร็จนะคะ เขาจะเห็นเมนูการตั้งค่านะคะ เรากดเข้าไปตรงตั้งค่านะคะอันนี้จะไปช้าๆนะคะทุกคน เข้ามาทำดูนะคะ อ้าว ต่อมานะคะ นี่ค่ะ เข้าไปตรงรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะคะของตัวเองนะคะ เข้าเมนูนี้นะจ๊ะ นี่เขาจะให้เข้าไปตรวจสอบการตั้งค่าการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญของตัวเองนะคะ กดเข้าเมนูตรงนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ หน้าตาของคนที่นะคะเขาตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะขึ้นคำว่าการตรวจสอบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะตรงนี้นะจ๊ะ จะ ขึ้นติ๊กสีเขียวทั้งหมดนะคะ ของลีนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคนไหนที่นะคะยังไม่ทำนะคะ บางรายการนะคะเขาจะขึ้นตรงนี้นะคะเขาจะขึ้นคำว่าสี สีน้ำตาลนะคะทุกคนสีน้ำตาลที่ยังไม่ติ๊กเป็นสีเขียวทุกคน ให้ลองเข้าไปเช็คดูนะคะ แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะคะอย่างเช่นนะคะเมนูนี้นะคะเมนูนี้เข้าไปกดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาจะให้เลือกนะคะเขาจะให้เลือก ข้อความแล้วก็เลือกนะคะการยืนยันตัวตนต่างๆนะคะเราก็เลือกข้อความพอเลือกข้อความเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะให้ใส่เบอร์โทรของเรานะคะเพื่อนะคะที่จะส่งรหัส OTP มาให้เรานะคะเราก็เอามากรอก OTP พอเสร็จเรียบร้อยกรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นนะคะติ๊กเป็นสีเขียวนะคะทุกคนอ้าวลองเข้าไปทำดูนะคะมันจะมีขั้นตอนนะคะให้เราทำอยู่นะคะโอเคนะคะ อันนี้นะคะมาแบ่งปันให้นะคะอ้าวถ้าใครยังไม่ทำนะคะรีบไปทำนะคะภายใน12พฤศจิกายนนี้นะคะ Facebook ของคุณนะคะ จะโดนล็อกไม่ให้เข้าระบบนะคะ รีบไปทำนะคะโอเคนะคะ
อยากมีอีไหมเป็นหยังละอายคือบ่บอกมาเงิดบักภาษ มาพอคนหลาย
บ๊ายบายวันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ จะมาแบ่งปันให้เรื่อยๆนะคะโอเควันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ